สวัสดีค่ะ มาพบกันใน IT24 ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee นะคะ คุณผู้ชมคะในทุกวันนี้นะคะ หลายคนพอเจอแอปฟรีก็รีบโหลดทันทีเลยค่ะ เพราะว่าก็ไม่ต้องเสียตังค์ก็โหลดมาไว้ติดเครื่องก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าบรรดาแอปทั้งหลายจะฟรีหรือไม่ฟรีก็แล้วแต่ค่ะ เราไม่ใช่ว่าเจอแล้วเราก็สามารถที่จะโหลดได้เลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราโหลดแอปมาบนมือถือ แล้วก็อาจจะนำภัยมาถึงตัวเราก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอปที่อยู่นอก store ค่ะ หรือว่าแอปที่ไม่ได้อยู่ใน Play Store หรือว่า App Store นั่นเองนะคะ และวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญด้วยค่ะ อาจารย์ปริญญาหอมอเนกค่ะ ผู้เชี่ยวชาญความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการลงแอปนอก store มันอันตรายยังไง แล้วก็เคสล่าสุดที่เกิดขึ้นเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าถึงเคสล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นก่อนค่ะ
ครับก็คือเคสที่ล่าสุดเนี่ยคือเล่น Facebook อยู่
ค่ะ
นะอยู่ๆก็มีบอกเฮงๆรวยๆมา
โอ้โห
นะ
แบบนี้คนชอบ
ชวนแบบไปสนุกสนานไป
ค่ะ
ดูดวงไปเล่นเกมอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็อยากสนุกก็คลิกไปปรากฏว่ามันเป็นเหมือนกับพนันเป็นการพนัน
อืม ส่งมาทาง Facebook
ใช่ใช่
เห็นปุ๊บคลิกปั๊บอ่ะพาเข้าไป เป็นเว็บการพนัน
ครับ ใช่ครับปรากฏเข้าไปก็เป็นเว็บไซต์ธรรมดา
ค่ะ
ก็คล้ายๆเว็บบ่อนพนันทั่วไปคาสิโน
อ่า ค่ะ
นะปรากฏไปปุ๊บมันจะมีไอคอนเลย Android iPhone ก็กดไปก็นึกว่ามันต้องพาไปที่ store
ค่ะ
App Store Play Store ปรากฏไม่
อืม
หยิบ Android ขึ้นมา
อ่า
มันกลับพาไปเป็นไอคอนเล็กๆอันหนึ่ง
อืม
เขียนชื่อโปรแกรมอาจจะ ABC Gambling สักอย่างหนึ่งแล้วก็ .apk
มาอีกแล้ว .apk
โอ้มาละ มาละ
ก็ APK เนี่ยที่เรามักจะพูดกันว่ามีความอันตรายก็คือมันคือแอปที่เราสามารถจะเอามาลงบนมือถือของเราได้ที่เป็นผู้ใช้
Android
Android ที่จะอยู่นอก
ใช่
store ก็เหมือนเป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่
ใช่ครับ
พอกดรับแล้วก็จะ install ตัวเองลงไปได้
มาซึ่งปกติแล้วถ้าอยู่นอก store เนี่ยอาจารย์ไม่ recommend เลย
อืม
อย่าไปตึกอย่าไป install กดลืมมันซะลบทิ้งเปลี่ยนไปเลยอย่างนั้นจะดีกว่า
อืม ค่ะ
อันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สอง iOS ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
เราก็ลองดูสิลงไปก็กะว่ามันคงจะพาไปที่ App Store
อ่า
มันก็ไม่พาไปอีก
อืม
คราวนี้ไอคอนมาเลยครับ
ค่ะ
ไม่มีลิงก์ไม่มี APK อะไรทั้งสิ้น
อยู่ๆก็มีไอคอนนี้โผล่มา
โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้
บน iPhone ของเรา ซึ่งเราก็คิดว่า อ้าวแอปมาแล้ว
ใช่แล้ว
ปรากฏว่าพอเรากดไปที่แอปนั้น อ้าว มันไม่เห็นจะเปิดขึ้นมาทำอะไรได้เลย
มันขึ้นเป็น pop-up มา
ค่ะ
บอกคุณยังไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ trust ผู้ผลิตแอปนี้นะคุณ
อืม
มันก็จะมี instruction คำแนะนำในเว็บไซต์นั้นบอกว่า
ค่ะ
คุณทำงี้สิประมาณ 6-7 ขั้นตอนเข้าไปใน general setting เข้าไปตรงนี้นี้แล้วก็ trust สุดท้ายคือให้เชื่อใจ จากนั้นกลับมาที่ไอคอนอีกครั้งหนึ่งคราวนี้รันตามสบายละ
อืม อื้อฮือ
รื่นเลยคราวนี้
ค่ะ
โดนแฮ็กชัวร์
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นสมมุติว่าเราได้ทำการโดนแฮ็กได้ install ติดตั้งโปรแกรมไปแล้วเกิดอะไรขึ้น
โปรแกรมไปแล้ว นอก store
ค่ะ
ไม่มีใครจะบอกได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่มันเป็นเจ้าชีวิตเราละ
ค่ะ อืม
ก็คือเป็นคนที่จะทำอะไรกับเครื่องเราก็ได้อะคุณนั่นว่ามันจะทำอะไรบ้างล่ะเอา contact ไป
เอาข้อมูลไป
อ่าน SMS อ่านอีเมล
เอารูปไป
โอ้โหทุกอย่างมันเอาได้หมดทุกอย่างอยู่แล้ว
อันนี้ยังเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งซึ่งอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้
ใช่เราไม่รู้เลย
บางทีดักฟังยังได้เลย
ใช่มันจะทำอะไรกับเครื่องเรา และความเป็นส่วนตัวเราทุกวันนี้มันอยู่ในมือถือไหม
ค่ะต้องฝากกันไว้ด้วยว่ามือถือเองเนี่ยก็ควรจะอย่างน้อยก็ต้องมีรหัสปลดล็อกหน้าจอสักนิดหนึ่งเผื่อเราวางมือถือทิ้งไว้ใครหยิบไปเราก็ไม่ทราบได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่มือถือไม่อยู่กับเราตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
และนี่ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยใกล้ๆตัวนะคะของทั้งผู้ใช้ Android แล้วก็ผู้ใช้ iPhone ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะการที่โหลดแอปต่างๆที่อยู่นอก store ไม่ว่าจะเป็นนอก Play Store หรือว่านอก App Store มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้ทั้งสิ้นนะคะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังกันด้วยถ้าหากว่าส่งมาจากคนที่เราไม่รู้จักไม่รู้ที่มาที่ไปเลยอย่าไปโหลดจะดีกว่านะคะ
ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเอิญ Panraphee ค่ะ
ผมปริญญาหอมเหนื่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
4G Plus จาก True Move H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระราม 9